อ่
อืม
คือเรื่องแรกเราก็ไป
า
อย่างที่บอกว่าอยู่ในร่างทรงเป็นลูกนิ่มใช่ไหมแต่ว่าก็ดีใจกับทุกผลงานนะครับผมเรื่องที่สองเพื่อนไม่สนิทก็ไปจอยๆเขานิดหน่อยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเต็มๆครั้งแรก
อาๆ อืม อืม
อืมยังไงเรื่องนี้บทบาทมันท้าทายจากหาปูยังไงบ้าง
อืม เป็นเป็นยังไงฮะ
รู้สึกว่าเอาจริงๆเขามีวุฒิภาวะกว่าตัวละครอื่นๆที่เคยเล่นนะครับแบบว่า
อืม
คือถ้าพูดในของขำๆก็แบบ <clears throat> เรื่องอื่นขายตลกเรื่องนี้มาขายหล่อแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่าแบบว่าตัวละครเขาโตขึ้นด้วยหลายๆอย่างด้วยแบบว่าสิ่งที่เขาต้องเจอความคิดเขามาตัวนี้ก็คือเท่เลยเพราะมันมันจะเท่ด้วยความแบบเป็นผู้ใหญ่ของมัน
อา อืมมันขายหล่อจริงเหรอเรื่องตัวละครเรื่องตัวนี้
สุดๆอะแบบผมอ่านบทครั้งแรกผมยังหมั่นไส้มันเลยแต่ว่าอ่านไปอ่านมาก็ชอบมันนะเพราะว่ามันใจกว้างด้วยไงอ๋อใช่
อืม อา อืม อืม ใช้เวลานานไหมกว่าจะเจอเขาปูน
ประมาณหนึ่งเลยครับผมต้องเริ่มแบบว่าจากการเข้าเข้าใจก่อนว่าแบบการที่คนแบบเนี้ยเขามีอยู่คืออาจจะแทบไม่มีอยู่จริงเลยว่า
อืม อืม
เหมือนมีแต่ข้อดีแต่คือคนแบบเนี้ยถ้ามีอยู่จริงเขาจะมีความคิดยังไงมี perspective ยังไงมี mindset ยังไง
อืม
ผลงานเรื่องนี้เราคาดหวังแค่ไหนเพราะว่าแน่นอนว่าบทมันก็
อืม
หนักหนักเลย
คาดหวังแค่ไหนหรอผมรู้สึกว่าถ้าในแง่แบบอะไรได้เราเราผมไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะต้องเท่านี้สิบล้านร้อยล้านพันล้านไม่ได้คิดเลยครับแค่รู้สึกว่าอยากให้คนดูแล้วชอบครับชื่นชอบกับผลงานที่ทั้งเราทั้งอ่าเบื้องหลังทุกคนแล้วก็ทุกฝ่ายอะครับผมตั้งใจถ่ายทอดออกมาแค่นั้นก็
อืม อืม
คือ complete แล้วครับผม
อืม
ส่วนตัวปูนต้อง challenge ขนาดไหนปูนกับบทในเรื่องนี้
ปูนรู้สึกว่าสิ่งหลายมีหลายอย่างมากที่ปูนไม่เข้าใจมันนะสมมุติแบบว่ามีเลือก
อืม
choice หนึ่งกับสองปูนจะไปหนึ่งแน่นอนคนส่วนมากก็น่าจะไปหนึ่งเขาไปสองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
รู้สึกว่าแบบเออมันแบบ ค่อนข้างมีอะไรที่ เรื่องไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องทำความเข้าใจตัวละครเขาเยอะคือไปสุดในในแง่ที่ว่า
อืม อืม
เราแบบต้องทำพยายามทำความเข้าใจตัวละคร
อืม
เราต้องทุ่มเทแค่ไหน กับ character บทบาทมันต้องทุ่มเทขนาด
อืม
อ่ะแต่ว่าจะมีเรื่องหนึ่งที่ในในหนังก็ใกล้จะเข้าโรงแล้วผมจะบอกคือ
อืม
อา
ผมอ่ะ เป็นในเรื่องเนี่ยครับมีนักร้องนักแสดงเยอะมากใช่ไหมแบบอย่างพี่โอบเนี่ยเป็นศิลปินไปแล้วล่าสุดก็เป็นศิลปินเต็มตัวไปแล้วน้องเบลก็ร้องเพลงอยู่แล้วพี่
อืม
อืม
วิกเตอร์ร้องเพลงได้พีพีก็เป็นนักแสดงแต่เขาร้องเพลงก็ได้อยู่
อืม
คนเดียวที่ได้ร้องเพลงในเรื่องนี้ ปูนมิตรเท่านั้นไม่มีใครอื่น
เออเลิศว่ะ
<laughs>
แล้วผมแบบเฮ้ยทำไมนักร้องห้าคนสี่คนทำไมหวยมาตกชั้น
ไม่ร้อง
อะไรอย่างนี้ก็แบบเป็นความเป็นความกดดันของเราเหมือนกันเพราะว่า
อา
ต้องไปเรียนร้องไหม
อืม
ในเรื่องอย่างที่เราบอกไม่ได้ไม่ได้มีเรียนร้องครับผมเป็นร้องแบบว่าในซีนแล้วก็มีร้องแบบว่าใดๆแต่ว่าคือหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าแบบปูนเป็นคนร้องเพลงตอนต้น
อา อืม
อื
ใช่
อืม
ม
ครับผมก็คือปูนเอง
การร่วมงานกับทั้งโอบทั้งพีพีเป็นไงบ้าง
อ่าพี่โอบเนี่ยจริงๆเหมือนเราจะรู้จักกันมาสักพักแล้วครับผมเพราะว่าแบบปูนก็มีแบบแก๊งพี่ๆเพื่อนๆที่แบบว่ารู้จักพี่โอบแล้วก็แบบไปเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมกินข้าวแต่ว่าถ้าพีพีเนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยเราเคยเห็นเขาแต่ในละครเนี่ยถ้าเป็น
อืม อืม อืม
ใช่ก็รู้สึกว่าทำงานง่ายมากทั้งคู่นะพี่โอบอะถึงเขาจะติด ถึงเขาจะแบบชอบแกล้งคุณอะคุณชอบแกล้งปูนอะไรเงี้ยปูนอะคนตัวโดนของจริงอะอยู่นี่
อืม อืม อ่า
ผมนี่แหละตัวโดน ส่วนพี่โอบก็อ่าในในถ้าเกิดในแง่ part การทำงานนะพี่โอบจะมีความ professional มากๆแบบว่ามากๆเก่งมาก
อืม
เป็นตัวละครเออได้สมบูรณ์เลยส่วนพีพีก็เป็นสายไหมอย่างที่อย่างที่ตัวพี่ก่อได้บอกครับผมเป็นสายไหมแบบว่าแบบว่าไวท์ใหม่ๆที่แบบเออเราก็ไม่นึกว่ามันจะมีเวอร์ชันที่ดีกว่ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับรู้สึกว่าทำงานด้วยกันแล้ว
อืม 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 อืม
happy
วิธีการเล่นมันเปลี่ยนไหมปูนเพราะปกติปูนเล่นซีรีส์วายมาหลายเรื่องเลยนะพอมาเรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์
ครับผมคุณเอาจริงๆนั่งนับนับเป็นซีรีส์เลยดีกว่า
อืม
น่าจะแบบเกือบบนบนถ้าเกิดทุกปีที่อ่ะถ้าถ้าทุกเรื่องที่บุญเคยถ่ายทำครับมา on air ในปีนี้น่าจะถึงสิบเรื่องแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าวิธีการเล่นแตกต่างกันคือ
อืมอืม
คือถ้าเป็นภาพยนตร์อะ เราแค่แบบแค่ react แบบว่าแบบแค่มองขึ้นแบบว่าขยับหางตานู่นนี่นั่นมอง คือมันจอมันใหญ่อะครับผมรู้สึกว่าแค่ react นิดเดียวอะมันก็ impact ได้แล้วอะไรเงี้ยครับผมใช่กับกับคนดูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์บางทีเราอาจจะดูในโทรศัพท์ดูในจอทีวีเราก็อาจจะต้อง
อืม
react ให้มันใหญ่กว่าหน่อยแล้วแต่แบบช่องที่เราได้เล่นด้วยอย่างเช่น อย่างเช่นล่าสุดสายรหัสเทวดาเราก็เล่นก็ comedy เราก็ต้องแบบใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อย่าง
ใช่
อย่างครั้งเนี้ยมันอย่างครั้งเนี้ยมามันต้องมาขายเวจริงจังขายหล่อมันยากกว่าตอนที่เราแบบขายตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
ยากนะครับกฎมันว่ายากมากเลยอ่ะกฎนั้นอ่ะ
หล่ออ่า
คือเรามันเรามัน <coughs> ผมไม่ได้พูดนะเขาฝากมาเขาฝากมาผมเขาบอกเรามันหล่อด้วยตลกด้วย
อ่า อ่า
พอเล่นนะครับ ก็ก็ยากเพราะว่าแบบอย่างที่บอกคือแต่ละตัวละครมันก็เป็นแต่ละคนนะครับก็ไม่ใช่ปูนอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้น
อ่า แล้วถ้าถามว่าปีนี้ตั้งใจจะขายอะไร
ขายของเหรอครับ
บอกขายของ
อ๋อจะขายอะไรปีนี้ไอเราก็มองเป็น product เลยไง
เออแบบว่าปี ตลก
แต่ว่าถ้าขายขายอะไรปีนี้ผมขาย
เออ
ผลงานคุณภาพแล้วกันครับผมจะทำให้ทุกผลงานที่ออกมาดีที่สุดครับผมแล้ว
เออ
อืม
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีเซอร์ไพรส์แฟนคลับอีกหลายเรื่องแน่นอนครับ
คือคือยังไงเราจะลดความตลกลงนิดนึงหรือแบบว่ามาเวหล่อไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นตัวเองอ่ะผมก็อยากจะลดแหละ แต่กดไว้ไม่อยู่อะดิก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยคิดว่าเออจะมี
เออ
บทบาทอ่ะจริงๆตอนนี้ครับหลังจากนี้อีกไม่แค่ไม่กี่วัน
อืม
หรือว่าไม่กี่เดือนเนี่ยทุกคนจะได้เห็นปูนในบทบาทที่แบบเปลี่ยนไปปูนเจริญครับผมโทษนะครับ
เออ
อ่า
ครับพี่พี่พี่สื่อ
ตลก
ให้
เน้นเน้นบอกเราจะขายรอเนี่ยเออ
เออ
พูดเยอะลมมันตีครับก็อีกอีกแค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนเนี่ย
เออ กำลัง แบบนี้ก็ได้เหรอ
จะมีอีกหลาย ๆ character ให้ทุกคนได้ชมแล้วแบบ
เออ
อ่า
อุ้ยแม่ง bad boy มากเลยว่ะเฮ้ยทำไมอันนี้แบบนิสัยไม่ดีอย่างนี้
มันจะโตขึ้นเหรอ
อ่า
ก็มีมีทั้งโตขึ้นและเด็กลงแต่ว่าแบบไปในหลาย ๆ แบบปัจจัยมุมมองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าปีนี้ก็ควรจะมีภาพจำคนแบบใหม่เนาะ
เออ
ใช่ครับมีผลงานอีกหลายเรื่องอยากฝากครับผมแต่ว่า
อืม
ยังฝากไม่ได้ให้มาสัมเช้าอะไรสักสี่ห้าวันนะรู้แล้ว
อ่
อ่า โอเคค่ะ
โอเคแต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เนี่ย
แต่มีเซอร์ไพรส์จริงๆครับผมเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
ฝาก
ค่ะ
ฝากแล้วฝาก
ฝากถึงมัมหมี
อ่ะ
ฝาก
คำหนึ่งว่า
อ่า
อ่า
มัมหมี
อืม
ทำใจดีๆไว้นะ
เออยังไง
อ่า
รักมัมหมีครับแค่นี้พอให้เขาไปเซอร์ไพรส์กันเล่น
เออ โอ้ย
เออ
เปลี่ยนโพลเหรอ เปลี่ยนจากมัมหมี่ไปเป็นอย่างอื่นเหรอ
นะครับไม่เป็นอ่ะก็มัมหมีอาจจะตกใจได้เป็นบทบาทที่มัมหมี
อ่าอ่าโอเค เออ
อ่
อาจจะตกใจได้
อ่
อ่ะ
า
าให้เขาเตรียมใจ
อ่ะมาลูกมา อ่ะเอาตรงกลาง
<laughs>
อ่ะพี่ปุณเดี๋ยวแบบนี้ให้ให้พี่ถ่ายรูปโอเคหนึ่ง
นะครับ